อย่าไปฟังสิ่งที่ไม่สบายใจ อย่าไปคิดในเรื่องที่ทำให้ใจวุ่นวายสับสน อืม อย่าไปพูดกับใครที่ชอบพูดแต่เรื่องไม่ดีเรื่องร้ายที่ทำให้ไม่สบายใจ เอ้ย อย่าไปเข้าใกล้คนพาลอย่าพูดเรื่องอะไรที่ทำให้ใจร้อนรนใครร้อนมาอย่าร้อนไป ไม่มีประโยชน์อะไร ใครจะดีใครจะร้ายก็ปล่อยมันไปอย่าไปสนมันไม่ใช่เรื่องของเรา หลับตาสงบใจปิดหูปิดตาปิดหัวใจอย่าหวั่นไหวอย่าไปสนใจกับเรื่องไร้สาระอะไร ปิดใจให้สงบปิดตาสักบ้างปิดหูสองข้างงดรับรู้อะไรไม่มีอะไรมากระทบใจจะสงบผ่องใสใจจะนิ่งสบาย หลับสบายคืน เลือกคบแต่คนที่ดี เลือกพูดแต่สิ่งดีงาม ทุกๆการกระทำอย่าให้ไปกระทบใครไม่ร้อนเขาร้อนเราพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้สงบจิตสงบใจ คือเครื่องหมายของคนดีทำให้เป็นนิสัยทิ้งขยะในใจ ทิ้งออกไปสิ่งที่ทำให้ใจวุ่นวายพูดมากก็เรื่องมากพูดน้อยก็เรื่องน้อยคบคนดีๆต่อใจคบคนพาใจวุ่นวายเสียเวลามีเพื่อนน้อยแต่จริงใจดีกว่ามีเพื่อนมากมายแต่หาเรื่องวุ่นวายมาให้ตัวอย่าไปสนไปแค่อะไรอย่าไปกลัวว่าใครจะไม่คบเราอยู่คนเดียวก็สบายไม่ได้แย่อะไรลักษณะคนพาลมักแนะนำในสิ่งที่ผิดพูดดีๆก็โกรธเป็นไฟชอบนินทาคนอื่นจนเป็นนิสัยไม่ถามอะไรก็พูดออกมามักทำสิ่งที่ไม่ใช่ธุระของตนวุ่นวายกับคนอื่นมันใช่เรื่องไหมคนดีไม่มีใครดีอะไรตัวเองดีกว่าใครนี่คือนิสัยคนพาลหลายร้อยปีที่ผ่านมาคนตายเกิดรุ่นแล้วรุ่นเล่าหนึ่งชั่วอายุคนเรามันไม่นานเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอย่าเสียเวลากับสิ่งลวงอย่าไปยุ่งกับคนบ้าอย่าไปซ่ากับคนดีอิสระมีความคิดอย่าให้ใครมาควบคุมได้อย่าให้ใครบงการได้อย่าทำอะไรก็ทำไปชีวิตผ่านไปไวไม่แน่นอนใช้ชีวิตให้มีความสุขความสุขอยู่ที่ไหนให้ไปที่นั่นอยู่ให้ห่างไกลความทุกข์หาแต่สิ่งที่สร้างกำลังใจอย่าหาสิ่งที่ร้อนใจเวลาชีวิตมีน้อยอย่าไปเสียเวลาโยนสิ่งไม่ดีที่ไร้ค่าลงขยะทิ้งไปอย่าคบคน ที่ชอบวุ่นวายคบแต่คนที่สงบจิตใจดีงาม เข้าใกล้ใครและใจผ่อนคลายสุขใจให้อยู่ใกล้คนนั้น คบคนเดียวเวลาชีวิตจะมีค่า สิ่งที่ดีให้ใจ ให้พอรอให้ได้ทิ้งไป อย่าไปเสียดายกับอะไรที่ไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมา เวลาชีวิตไม่นาน อยู่ต้องจากไป หาความสุขให้ได้ ด้วยใจของเราเอง
สามอาโมทนาด้วย
สาธุเจี๊ยบ
เลี้ยงอาหารเนาะ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้าสาธุสาธุไป
สาธุ
นี่หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ อ่ะโอเค พิซซ่าวันนี้
ค่ะพิซซ่า
ผมพามาพิซซ่า
ลองดู ดูพี่เอาอะไรกัน
ไส้ต่าง
ก็อืม
ๆของของของประเทศอะไรเนี่ย
มันของอิตาลีของอะไรพวกนี้พวกฝรั่งเศสอะไรพวกนี้
อืม โอ้สดสดใหม่ๆสดสด
ค่ะเขาทำใหม่ๆทุกอย่าง ต้องใช้มือเหรอพี่
อืม เออได้ได้ได้ใช้มือดี
ได้ใช่ไหม เดี๋ยวดู
พอแล้ว โอ้โหท่ามกลางบรรยากาศ อ๋อ นี่มีไอติมด้วย <laughs> เออร้อนมาก
เออวันนี้ร้อนมากไม่ใช่พี่ใจในทีม
อากาศ กี่กราฟไม่รู้ ร้อนจริงๆนะ
เออสามสิบหกนะหลวงพี่เขาบอกว่าสามสิบหกแต่โยมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมอืม โห โอเค โอ้โห โอ้โหลูกเบิ่มเลย
ค่ะ จะไปลูกเอาหรือเอาดูแบบนี้
อืม อืม
เออเลือกเองเขาเลือก อืม โยมก็ไม่แน่ใจนะ
อืม อืม กิโลละหนึ่งออยห้าสิบอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะเอาไปวัดด้วยเพราะมันอ่อนนะมันน่าอันนี้อยู่
อืม
แล้วมันออกเออมันเปรี้ยวอะเนาะ บอยบอยถึง
อ่า อ่าถุงละออยถุงละออย
เอาไม่พาปริการอ่ะ
อืม
สีมัน
เออติเขาไม่ค่อยทำ
อืม เยอะจริง ตลาดผลไม้ ของตุรกี เสียงดังดีจังเลยเจอแล้ว โอ้โห
อันนี้ยังถูกกว่านะออย
ฮะเอานิดนึง
จ้ะ
อืม
สามเก้าเก้า
สินเจ้า
ไหน แค่นั้นนี่ห่อ
กิโลละเท่าไหร่พี่
ค่ะสี่เอ่ย
ซีออยอ่า
ไอ้กูดไหนนกมีนู
ไหนเอาดอกกิโลเออ
หล่นหล่นหล่น
ยากุ Ist schon ein Kilo?
ไอ้
Ja. Nimm mal ein Kilo, ne?
อ่า ฮัลโหล <laughs> พริก
พริก
ขิง
ใช่
เอาไปทำอะไรพี่ขิง
ผัดพริกเลยค่ะหลวงพี่
เป็นต้นผัดพริกผัด
อ๋อ
ต้มต้มน้ำขิง
ขิงไง น้ำขิงน้ำ
เนี่ย
อ๋อ
อะไรไง
ลมเป็นหวัดเลยจะต้มน้ำ
อ๋อ
สวยค่ะมันก็สวยดีเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่า
ผักละออย
หนูเห็นตลาดโอ้เอานี่ดีกว่า
จะหวานหรือเปล่า
อ๋อนะเขาปิ้ง
เอานี่นี่เอาเอานี่ดีกว่าเนาะมันคิดหายเลยนะ นี่มันสดไหนนั่นมันนั่นแล้วมันเหลืองแล้ว
เขาก็เพิ่งปอกเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ใช่เหรอ
เออเนี่ยเมื่อกี้เขา
อืม
ตรงยอกค่ะพี่ตรงยอกตรงยอกมาเลย
มันจะดี
รอเขียวๆนี่แหละจะเอา เพราะว่าไว้ที่วัดมันก็จะได้นี่ไง ที่มันห่างนะ
อ่าวันนี้มาซื้อวัตถุดิบเข้าวัด
มันแค่ไอ้นี่เองอ่ะ
อ่า
อืม
ที่จริงอยากได้ไป
ไม่เอาอินทผลัมไปกินมั้งเปล่า
ไม่เอาหรอกให้หลวงพี่
เอาไปกินเหรอ ไม่ มันเยอะอยู่นะ
เออเยอะอยู่
มันเยอะอยู่นะ
ขอสัก
ลอง
ไม่ลอง
ไอ้ที่เขานั่นมา
อ่าวันนี้พี่อุดามาเลี้ยง เลี้ยงอะไร
เลี้ยงนี่
<laughs> กะเพรา
กะเพรา
กะเพราเนื้อเหรอ
กะเพราเนื้อไข่ดาว
เออไข่ดาวที่ร้านไทย อืมหา หากินยาก
เออผัดขี้เมาด้วยหลวงพี่
อ๋อผัดขี้เมา
ผัดขี้เมาเนื้อ
อ๋อ อันนี้ผัดกะเพรา กะเพราเนื้อ อร่อย <laughs> ถ่ายถ่ายรูป อืม ร้านไทยของแพง พรุ่งนี้เรียนอีกวันสุดท้าย วันศุกร์ก็ไปทัศนศึกษา หลังจากเรียนเสร็จ โรงเรียนอยู่ตรงนู้น โรงเรียนอยู่นู่น เรียนเสร็จเราก็จะมาซื้อของที่นี่ เอดิก้า เป็น พวกของกินขาไก่อย่างเงี้ย พืชผักผลไม้เพียบ เนี่ย นี่ ผลไม้ ผลไม้ ของกิน ขนมปังเพียบ อาหารวันนี้คือขาไก่ เนี่ย ซื้อขาไก่กับขนมปัง อาหารวันนี้มีแค่นี้เอง เนี่ย ขาไก่ นี่ วันนี้วันสุดท้ายของการเรียน เอ สอง วันนี้ ครูไปพาไปทัศนศึกษา ไปเจอกันเก้าโมง
Hier war der gegen die Berliner
ตรงนี้ที่โพสต์ดามาผัดก็คือตรงนี้ จะเป็น กำแพง รอยกำแพงเก่า นี่ ตรงนี้เรื่องไม้อ๋อนี่กำแพงเขตกำแพงเพิ่งรู้ ตะวันตกกับตะวันออกกัน อ๋อนี่ไง
Und jetzt wollen nur noch moderne Gebäude, konnte man machen das Ganze.
ไฟ ไฟแดง นี่ไงไฟแดง ยังอยู่ที่เดิม เดินมาฝั่งขวาของโพสต์ดมผัด จะเจอ ตรงนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไร เนี่ย
Wollt ihr nicht wirklich? Ne? Ich kann euch geben. Für euch.
นี่คือกำแพงของจริงที่ยังเหลืออยู่นี่ฮะ ของจริงเลยไม่ได้มีการเคลื่อนย้าย เป็นนิทรรศการ อันนี้ก็ มาอยู่ตั้งนานเพิ่งมาครั้งแรก
Kommunisten auch von mir gesagt. Und das auch die Perso.
ดูแล้วน่ากลัวขนาดไหน Checkpoint Charlie อืม
อย่าไปฟังสิ่งที่ไม่สบายใจ อย่าไปคิดในเรื่องที่ทำให้ใจวุ่นวายสับสน อืม อย่าไปพูดกับใครที่